พูดคุยกันกับคุณอาทิตย์จันทร์สว่างจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีค่ะ คุณอาทิตย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณจอยครับ สวัสดีครับท่านนักลงทุนครับ
เหมือนคุณทรัมป์จะรู้ว่าสุดท้ายแล้วจะจบแบบนี้
<laughs>
มาบอกให้พวกเราซื้อหุ้นกันก่อนใช่ไหม
แกเป็นคน ใช่ใช่ใช่นะจริงๆแกก็พิมพ์ให้ซื้อหุ้นเนี่ยสองรอบแล้วแหละนะครับรอบที่แล้วเนี่ยก็ขึ้นแรงรอบนี้ก็ขึ้นแรงอีกเช่นเดียวกันนะครับก็ไม่แปลกนะเพราะว่าแก เป็นคนกำหนดเกมนี้ตั้งแต่แรกนะครับในเรื่องของ trade war นะครับเพราะฉะนั้น indicator ทรัมป์ indicator ตรงนี้เนี่ยก็ยังมีน้ำหนักอยู่นะกับบรรยากาศการลงทุนที่เกิดขึ้นครับคุณจอยครับ
การที่หุ้นทั่วโลกกลับมาอยู่ในภาวะที่แบบว่าเอาล่ะ เริ่มกลับมาคึกคักต่อได้อีกแล้ว
อืม
ภาพโดยรวมของหุ้นไทย เราบอกว่าเราผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วได้หรือยัง หรือว่าการกลับมายืนเหนือ 1,200 จุดรอบนี้ของเราเนี่ย มันน่าจะเป็นจังหวะและหลังจากที่เราคอซื้อมาตั้งนานนะคุณอาทิตย์ <laughs> เราคอซื้
<laughs>
อมาตลอดทางเลย จนถึงณวันนี้เราขอเพิ่มไหมคะ
เออ
หรือว่าใครที่เต็มอยู่แล้วโฮแล้ว
ครับก็ซื้อเพิ่มได้นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเราเคาะซื้อเนี่ยก็คือตัว Deep Value ที่เราคุยกันก็คืออยู่ตรงนี้แหละ1220นี่แหละ1225เนี่ยนะครับตรงนั้นคือจุดที่เราบอกว่าให้ซื้อนะครับแต่ว่านักลงทุนที่ซื้อในจุดตรงนั้นก็ต้องบอกว่าถือรอนานกันอยู่พอสมควรนะคุณจอยนะครับใช้เวลาในการติดหุ้นเนี่ยอยู่ก็ประมาณ2เดือนกว่าๆนะครับแต่ก็ ติดแล้วก็หลุดนะเนาะนะฮะติดก็หลุดนะฮะถ้าซื้อตรงจุดนั้นนะครับทีนี้ มันจะไปต่อได้ไกลขนาดไหนเนี่ยนะครับเป้าใหญ่ผมว่าหลายๆเฮาส์เลยก็คงมองกันที่ 1,298 จุดหรือว่ากลมๆก็คือ 1,300 จุดตรงนี้นะครับก็คือแนวเส้นค่าเฉลี่ย200วันครับคุณจอยครับตรงนี้นะฮะเป็นจุดที่ SET Index เนี่ยจะขึ้นไปนะครับและมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่มันจะขึ้นไปถึงระดับเลเวลตรงนั้นนะครับมันมีความเป็นไปได้นะครับทั้งในเชิงของปัจจัยพื้นฐานและก็ในเชิงของ sentiment นะครับในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยผมคิดว่าหลายๆเจ้าเนี่ยนะครับที่ให้ราคาเป้าหมายของ SET Index ในปีนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่บริเวณแถวนี้แหละนะครับ 1,300 กว่าจุดนะครับก็บริเวณที่ค่า EPS ของตลาดประมาณสัก 85-90 บาทต่อหุ้นนะแล้วก็ PE อยู่ที่ประมาณ 13-15 เท่า นะก็จะได้ราคาเป้าหมายเนี่ยอยู่บริเวณสัก 1,300 จุดตรงเนี้ยโดยประมาณนะครับนั้นมันมีความเป็นไปได้ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานนะครับแล้วก็ในเชิงของ sentiment นะครับตอนแรกคนกลัวนะครับในเรื่องของ trade war เนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจโลกถดถอยมันจะทำให้ทุกอย่างมันพังพินาศลงมานะครับนั้นไอ้ความกลัวเนี่ยนะครับมันได้ price in เข้าไปในดัชนีตลาดหุ้นแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พอสถานการณ์ต่างๆมันค่อยๆคลี่คลายเนี่ยมันก็เริ่มทำให้ SET Index เนี่ย ค่อยๆไต่ระดับขึ้น ค่อยๆไต่ระดับขึ้นทีเนี้ยนะครับจะไปได้มากน้อยขนาดไหนขึ้นอยู่กับความสามารถของประเทศไทยแล้วแหละนะครับเพราะจีนเขาโชว์ให้เห็นแล้วนี่นะครับว่าเขาสามารถลดนะดอกภาษีที่แทนที่จะโดนเก็บ
ค่ะ
145% ก็เหลือแค่ 30% ไทยเนี่ยนะครับ 36% ตอนนี้แพ้จีนแล้วนะครับเพราะจีนเขา30นะนั่นหมายความว่าคนที่เขาจะย้ายฐานการผลิตมาเนี่ยเขาก็เริ่มเอ๊ะแล้วนะครับเอ๊ะจะมาดีไหมไทยแลนด์เนี่ยเพราะว่าไทยแลนด์โดนเก็บอยู่ที่36แต่จีนที่30 อันนี้ก็เริ่มคิดนะครับเพราะฉะนั้นทีมไทยแลนด์ตอนนี้ครับต้อง เร่งไม้เร่งมือแล้วแหละนะครับแทนที่จะรอดูให้คนอื่นเขาไปก่อนแล้วค่อยไปคุยเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องเร่ง มากกว่านี้นะครับคุณจอยครับไม่อย่างนั้น เป้าหมายที่คนอื่นเขาจะย้ายมามันอาจจะไม่ใช่แล้วครับคุณจอย
ค่ะ ถ้าอย่างนั้น คือทีมไทยแลนด์เราก็ยังไม่เห็นกำหนดการเนาะ
นั่นน่ะสิ
แต่ว่า 90 วันจากนี้ไปในส่วนของสหรัฐกับจีนจะเป็น 90 วันจริงๆไหมหรือก็จะไปเหมือนเดิมเหมือนอย่างที่เราเห็นนี่แหละกับประเทศอื่นๆที่ 90 วันก็จะแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาด้วยแต่ละกลุ่มแต่ละ sector เหมือนเดิม
จริงๆ90วันตรงเนี้ยผมว่ามันได้หายใจหายคอนะผมว่ามันคือ90วันจริงๆแหละเพียงแต่ว่าในระหว่าง90วันเนี่ยมันก็จะมีอีเวนต์เกิดขึ้นอีกเหมือนกันอย่างเช่นสัปดาห์นี้ก็จะมีคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคุยกับคุณสีจิ้นผิงถูกไหมฮะ นะครับอาจจะมีออกรถออกชาติบ้างแต่ผมเชื่อว่าตัวเลขภาษีคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากนี้ นะฮะอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจาก
คืออันนี้น่าจะสุดแล้ว
อาจจะสุดละในเรื่องของ145หรือ30เนี่ยนะครับอาจจะสุดณตรงนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าเราไปแกะสิ่งที่คุณสกอตต์เบสเซนรัฐมนตรีคลังพูดเนี่ยท่านก็พูดไว้อย่างหนึ่งว่าน่าสนใจนะครับว่าภาษีจีนเนี่ยถ้าจะให้ต่ำกว่า10คงไม่ได้ ให้ต่ำกว่า10เนี่ยคงไม่ได้แต่ไอ้ 30% ตรงเนี้ย ไม่น่าจะเกินไปจากนี้หรอก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันควรจะวิ่งอยู่ที่10ถึง30นี่แหละนะครับมันอาจจะมีการลดลงมาจาก30ได้ด้วยนะในมุมเรานะครับแต่ขึ้นอยู่กับการเจรจาเนี่ยว่ามันจะไปในทิศทางที่เป็นบวกมากน้อยขนาดไหนแต่สิ่งที่คุณจอยถามว่า90วันตรงเนี้ย มันควรจะจดอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะจบลงในเรื่องของตัวเลข นะครับแต่อีเวนท์ที่เขาจะมีการพูดคุยกันเนี่ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะคือคุณทรัมป์เวลาคุยอ่ะแกก็ชอบออกมา
ค่ะ
พูดว่าตัวเองเป็นคนชนะนะครับก็คือจีนลดภาษีให้ก่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือตีหัวเข้าบ้านนั่นแหละนะครับภาษาชาวบ้านนะฮะเพราะฉะนั้นอีเวนต์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ ปกติในเรื่องของ sentiment ครับแต่ตัวเลขผมคิดว่าน่าจะนิ่งอยู่ที่ 30% ตรงนี้ก่อนครับ
ค่ะจริงๆแล้วเรากังวลก่อนที่ดีลของสหรัฐกับจีนจะเกิดขึ้นเรากังวลว่าเดี๋ยวไตรมาส 2 3 4 จะแย่
โอ้ใช่ใช่ใช่
GDP ก็จะต้องถูกปรับลดลงแน่แต่อย่างที่คุยกันนะคะว่าถึงแม้ว่าทีมไทยแลนด์จะยังไม่ได้เจรจา แต่เรารู้สึกว่าสถานการณ์ข้างนอกดูคลี่คลาย สถานการณ์ข้างในก็เหมือนจะพยายามดำเนินไป ความกังวลหรือความแย่ที่สุดอะ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นตามที่เรามีการคาดการณ์กันไว้เมื่อสัก 2-3 สัปดาห์ที่แล้วไหมคะคุณอาทิตย์
ผมเห็นด้วยกับคุณจอยเลยนะก็คือก่อนหน้านี้เรากลัวกันเยอะนะครับเรากลัวกันเยอะนะครับเพราะว่า GDP เราปีนี้เนี่ยมองกันถึงขั้นเห็น technical เขาเรียกอะไร technical recession เลยนะ ก็คือ GDP เทียบไตรมาสต่อไตรมาสอาจจะติดลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอสถานการณ์ต่างๆมันดูคลี่คลายเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันน่าจะทำให้ภาพของบ้านเราที่เรากลัวกันก่อนหน้านี้เนี่ยผ่อนคลายไป ได้เยอะเลยแหละนะได้เยอะเลยนะครับสถานการณ์ตรงนี้ก็น่าจะทำให้
อืม
SET Index เนี่ยมันยังเป็นโมเมนตัมที่เรียกว่าเป็นฟื้นตัวได้ต่อเนื่องนะคุณจอย นะครับในมุมเรานะครับก็คือมันน่าจะค่อยๆฟื้นขึ้นไปนะฮะฟื้นขึ้นไปนะครับแต่ทีเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของทีมไทยแลนด์นั่นแหละนะครับว่าจะทำให้โมเมนตัมตรงนี้มันยังไปต่อได้ไกลๆขนาดไหนนะครับ
ที่ต้องถามคุณอาทิตย์ย้ำๆเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเพราะว่า EPS มันถูกปรับลงมาด้วยไง จากความกังวลจากความเครียดจากความที่แบบว่าย่ำแย่สุดๆอะแต่พอเรารู้สึกว่าเอ้ามันเริ่มดีขึ้นแฮะ
อืมใช่ ครับ
จากเดิมที่จาก90กว่าๆลงมาเหลือ80กว่าๆนะ
อืม
ขอให้แค่ทรงๆอยู่ตรงนี้ก็พอยังไม่ต้องกลับไปที่90หรอกเราก็จะรู้สึกว่าอ่ะหุ้นไทยกลับมาอยู่ในเรดาร์ที่เราน่าจะต้องแบบ
ครับ
ให้ความใส่ใจมากขึ้นแล้วนะ
ใช่ใช่
<laughs>
อันนี้จริงคุณจอยแต่ว่าผมเริ่มเห็นแล้วนะโดยเฉพาะช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มเห็นนักวิเคราะห์หลายๆเฮาส์เนี่ยปรับ recommendation ขึ้นนะ
อ่า
ปรับ recommendation ขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาเป้าหมายของหุ้นแต่ละตัว นะครับ คำแนะนำ นะครับแล้วก็ในเรื่องของ EPS บริษัทจดทะเบียนที่ประกาศออกมาเนี่ย ดีเกินคาดนะคุณจอย
อืม
คือสมัยก่อนเนี่ยคือปีที่แล้วทั้งปีหรือ2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นเนี่ย S&P 500เนี่ย งบ 70-80%ดีเกินคาดถูกไหมครับแล้ว Thailand เนี่ย
ค่ะ
ต่ำกว่าคาด มันเลยมีการปรับลดคาดการณ์ EPS อย่างที่คุณจอยเรียนมาตรงเป๊ะเลยแต่ อาทิตย์นี้หรืออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มเห็นอะไรที่มันเป็นสัญญาณบวกมากยิ่งขึ้นคือพูดง่ายๆคืออะไรตอนนี้ เราอะคาดหวังต่ำ
อืม
ภาษาของนักลงทุนคือ low expectation เนี่ยคือไม่ได้หวังอะไรเลยอะปีนี้เอาแค่ทรงๆอย่างที่คุณจอยพูดเนี่ยก็บุญแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ไอ้คาดหวังต่ำตรงเนี้ยมันก็เป็นข้อดีของตลาดหุ้นไง เพราะว่าเวลามันออกมาจริงอะนะฮะ reality check อะมันดีกว่าคาด
อืม
มันดีกว่าคาดมันก็เลยทำให้ พอยิ่งมี trade war ผ่อนคลายแล้วก็งบที่ออกมาดีกว่าคาดจริงๆอะกำไรคือเจ้ามือที่แท้จริงเนี่ยมันออกมาดีแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้บรรยากาศการลงทุนโดยรวมเนี่ย มันยิ่ง support
ค่ะ
เป็นทวีคูณ
อ่ะ
นะครับ
ฟังดูจากสถานการณ์แล้วก็กลยุทธ์จากคุณอาทิตย์แล้วค่อยรู้สึกแบบ หายใจโล่งท้องขึ้น
<laughs> แต่อย่าลืมนะ กรุงศรีเราเป็นโบรกที่บูมาตลอดนะฮะเราท่านนักลงทุนก็อาจจะต้อง
<laughs>
<laughs> พิจารณาไว้ด้วยนะฮะ
ค่ะ